สวัสดีทุกคนนะผมอยู่ผม Life Link นะผมแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาทำสีผมให้ดูกันนะครับผมเนี่ยผมทำสีอยู่แล้วใช่ไหมแต่จริงๆอันเนี้ยทำสีน้ำเงินแต่สีน้ำเงินอะมันอยู่ได้แค่แบบ 2-3 วันก็เริ่มเขียวแล้วถ้าสังเกตได้จากคลิป ไอตัวกันดั้มเอิร์ธทรีอะครับอันนั้นอะคือเริ่มเขียวแล้วนะคือเริ่มแบบมันไม่เป็นน้ำเงินแล้วอะแล้ววันเนี้ย ก็แบบถัดจากวันนั้นประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ได้แล้วนะครับอันนี้ถ่ายวันที่7พฤษภานะครับสีน้ำเงินนะหมดแล้วนะครับแบบเริ่มแบบทองแล้วก็ยังเหลือความเขียวๆอยู่บ้างนะครับน้ำเงินมันยังแบบมันยังออกไม่หมดนะ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนสีผมกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้จะซื้อแบบที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับไม่ต้องไปใช้บริการร้านทำผมเพราะว่าณเวลานี้ร้านทำผมเขาทำสีผมไม่ได้ทำได้แค่ตัดผมหรือว่านิดๆหน่อยๆไม่เกิน2ชั่วโมงประมาณนั้นนะฮะก็เลยอ่ะลองมาดูว่าถ้าเป็นสีที่ทำเองที่บ้านเนี่ยมันต้องเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราใช้ตัวนี่ fresh light นะครับสี sugar ash นะครับก็จะเป็นสี เนี่ย fresh light Foam Hair Color สีเทา สีน้ำตาลเทาเข้มก็คือ เป็นสีเทาแหละง่ายๆก็คือเทาแหละจริงๆผมเคยใช้อันนี้แล้วนะแต่ตอนนั้นให้เพื่อนทำให้นะครับวันนี้เราจะมาทำเองกันเลยดีกว่าแบบคนไม่เคยทำสีผมเองมาก่อนอะในชีวิตอะนะฮะจะมาลองทำดูว่าทำได้ไหมนะ ก่อนอื่นต้องมาดูในกล่องมีอะไรบ้างก่อนไหมอ่ะในกล่องมีหัวปั๊มให้นะแล้วก็มี อันนี้เป็น developer F ก็คือเป็นตัวที่ทำเป็นโฟมนั่นแหละอันนี้ มี น้ำยาเปลี่ยนสีผมอันนี้น้ำยาเปลี่ยนสีผมนะขวดเล็กๆดำๆนี่นะอันนี้เป็นคู่มือการใช้นะครับแล้วก็เท่าที่ผมจำได้ในถุงเนี้ยมันจะมีเป็นถุงมือพลาสติกมาให้อีกนะครับมีอีกสุดท้ายแล้วอันนี้หมดแล้วอันนี้เป็น Fresh Light Moisture Hair Mask นะครับก็คืออันนี้ไม่ต้องใช้ผสมนะอันนี้ใช้หลังจากที่เราทำสีผมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็สระผมและครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยใช้อันนี้เป็นการปิดสุดท้ายนะครับโอเคในกล่องไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยไหมมา วางเหมือนไทยอินเลยไม่ใช่นะ ถือเองด้วยเนี่ยไม่มีใครมาสนับสนุนเรามาผสมกันดีกว่าเริ่มเลยอ่ะตรงเนี้ยตรงกล่องเนี่ยมันมีแบบเหมือนรอยปะนะตรงนี้เห็นปะ รอยปะเราลองแบบกด ลงไปดูอันเนี้ยรอยปะมันนะ แล้วลองเอาขวดวาง นี่พอดีเลยนะ โอเคแล้วเราก็ เรามาเริ่มผสมกันเลยดีกว่าก็คือเอานี่ เปิดอันนี้อึ๊บ โอ้มันไม่มีอะไรซีเลยนะแล้วก็เอาตัวสีนะเอาเข้าไปเลย อึ๊บ เปิด เท ว่ะสีน้ำตาลจริงทุกคนเมื่อกี้เห็นปะตอนที่เทลงไปอ่ะ ผสมไปแล้วนะ ไม่ต้องเขย่านะทุกคน ใส่ไปปุ๊บ ก็เอาไอ้ตัวเนี้ย ปิดได้เลย ย้ำไม่ต้องเขย่า ข้างๆกล่องเขาก็เขียนนะว่าไม่จำเป็นต้องเขย่านะครับทีนี้เรามา ดูในซองเนี้ยถ้าที่ผมจำได้นะตอนนั้นที่ให้เพื่อนทำให้อ่ะ มันจะมีถุงพลาสติกมาให้ด้วย คือเหมือนเป็นถุงมืออ่ะถุงมือพลาสติกอ่ะอันนี้ไม่รู้ยังมีให้อยู่หรือเปล่าเอ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมมีถุงมือให้ด้วย ไม่ต้องซื้อถุงมือแยกนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ถุงมือก่อน ตอนที่จะทำอะครับไม่ต้องสระผมก่อนนะคือเนี่ยให้ผมแห้งแบบนี้ไปเลยนะครับ เราแล้วก็ใส่ ถุงมืออันนี้ไม่ต้องผสมย้ำ <laughs> เก็บไปก่อน อ๋อแล้วก็ตอนทำสีอะถ้า แบบไม่มั่นใจว่าตัวเองจะคุมให้มันไม่เปื้อนได้อะช่วยใส่เสื้อสีเข้มแบบนี้ด้วยนะฮะ <laughs> ผมเคยไปทำสีที่ร้านทำผมอะขนาดไปทำที่ร้านทำผมนะ มันก็ยังแบบโดนเสื้อแล้วเสื้อก็เป็นรอยสีเสื้อสีขาว เป็นคนที่ใส่เสื้อสีขาวไปทำสีผม <laughs> อ่ะทีนี้เรามาแล้วเริ่มกันเลยดีกว่า นะฮะเราก็กด เลยนะ เลอะเทอะแหละ <laughs> เริ่มเลอะเทอะ <laughs> เลยเอากดอึ๊บ เฮ้ยฟองเป็นสีเทาว่ะทุกคน กลิ่นแรงมากลองทาผมเลยนะ ทาผมเลยนะ กลิ่นแรงมาก เดินไปหากระจกมานี่ตามมา ไม่เตรียมกระจกแต่แรก <laughs> ถ่ายแบบไม่มีกระจกได้ไงวะโอ้แสบตา ระวังนะทุกคนอย่าให้เข้าตาเด็ดขาดนะครับข้างกล่องก็เขียนนะ แม้แต่ตอนสระก็ห้ามโดนตานะทุกคนต้องระวังให้ดี อันนี้ทำแบบไม่มีเครื่องมือไม่มีอะไรเลยนะ นี่ทำแบบบ้านๆเลยบ้านจริงดูเด็กโคตรเลียวเลยอะ นะ <laughs> ชอบความไม่มีกระจกนี้ว่ะไม่ต้องเดินอยู่เรื่อยๆ เริ่มทาทั่วหัวแล้วทุกคน เริ่มเปื้อน ตรงนี้แล้วเปื้อนตรงจอเห็นปะเปื้อน <laughs> ตรงนี้ก็เปื้อน <laughs> เปื้อนหมดเลย ข้างหลังก็เนี่ยชโลมให้เต็มนะทุกคน เอาแบบแน่นๆเลยเนี่ยแบบ ขยำผมให้มัน แบบเข้าไปทั่วๆก็ได้นะ ถ้าสำหรับใครที่ผมยาวนะครับแบบว่าผมยาวเกินบ่าไปอ่ะ ให้ใช้2กล่องนะคือถ้าอย่างผู้ชายอย่างผมเนี้ยผมไม่ได้ยาวมากนะครับก็โอเคกล่องเดียวได้หรือว่าคุณผู้หญิงที่ผมบ๊อบหรือว่าผมไม่ได้ยาวมากมายอะไรนะครับก็กล่องเดียวได้เลยแต่อันนี้ผมก็นั่นแหละกรณีผมก็ใช้แค่กล่องเดียวนี่ยังไม่หมดเลยนะนี่คือแบบ เหลือเยอะเลยอะแต่ผมรู้สึกว่ามันเริ่มแบบมันเริ่มแน่นเกินไปแล้วดูดิยังแบบ ยังเหลือจากถุงมืออีกเยอะเลยคือผมไม่ต้องกดเพิ่มแล้วก็ได้ เละเทะมากทุกคนตอนนี้นะก็มันทั่วแล้วคือผมมันสั้นแค่นี้เองนะครับนี่ยังไม่หมดนะนี่คือแบบผมว่าถ้าสำหรับผู้ชายที่ผมสั้นประมาณผมนะขวดเนี้ยได้2คนสำหรับผู้ชายนะครับแต่ถ้าสำหรับคุณผู้หญิงที่ผมค่อนข้างยาวหน่อยก็อาจจะ ขวดเดียวนะครับหรือถ้าผมยาวมากๆยาวเกินไหล่ไปก็2ขวดนะแล้วก็อ๋อลืมพูดไปเรื่องกลิ่นนะ กลิ่นเนี่ยเหมือนยาทำสีผมเหมือนน้ำยาทำสีผมที่เราไปทำกันตามร้านเลยนะครับคือฉุนมากฉุนอะ แล้วก็มีคันๆยิบๆนะอันนี้เดี๋ยวผมต้องรอ 20-30 นาทีเดี๋ยวผมจะตั้งเวลาไว้ที่30 นาทีเลยแล้วกัน โอเค เริ่มไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะ ตอนนี้เสียงมันจะก้องๆหน่อย ตอนนี้ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสระผมเลยดีกว่าวันนี้ผมซื้อแชมพูมาใหม่ด้วยนะครับอันนี้เป็นแชมพูสำหรับทำสีผมเลยนะคือมันมีไม่ต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่แบบที่คนแบบจะหาซื้อได้นะครับอันนี้ก็100 กว่าบาทไม่แพงนะครับ ไม่ให้โดนตาแล้วสระไงวะ ต้องไง หงายหัวสระเหรอ เดี๋ยวเราแบบ หลับตาแล้วกันนะใช้วิธีหลับตานะ โอ้ยสีอะลูกมาเป็นสีเลยอะดูดิ ลูกมาเป็นสีเลย หลับตาสระผมมันยากนะเนี่ย อยากถอดเสื้อมากทุกคน แต่ไม่ได้ <laughs> นี่ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปนี่ถอดเสื้อไปนานแล้วเนี่ย ทำเองแล้วแบบโคตรเลอะเทอะเลยอะทุกคน เฮ้ยแชมพูเป็นสีเลยนี่หว่า ใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าสีวะ
ลองล้างดูก่อน
โอ๊ยเข้าตา ทำยังไงให้มันไม่เข้าตากล้องอยู่ไหนนะ
นี่กล้องอยู่นี่
เลอะเทอะมากเลยอะ
หลังหู
เลอะเทอะขนาดนี้ เป็นการสระผมที่เลอะเทอะมาก โอ้ย อ่ะมาใช้อันนี้ต่อ อันนี้ แล้วก็ฉีกซองออกมา อ๋อจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบครีมนวดนะทุกคน ก็รีดออกมา เหมือนเดิม ก็โบกให้ทั่วหัว แปลกว่ะ มันแปลกที่ต้องมาสระผมให้กล้องดูแบบนี้ <laughs> ไม่เคย คิดเลยว่าต้องมาทำอะไรแบบนี้ แล้วก็แปลกที่ สระผม คือสระผมด้วยตัวเองทั้งที่ไม่ได้ถอดเสื้อ <laughs> คือถ้าแบบไปทำผมที่ร้านอะไรเงี้ยมันก็แบบโอเคแหละใช่ไหมแต่นี้แบบ ทำเองที่บ้านอะไรเงี้ย เหมือนครีมนวดเลยอ่ะเหมือน conditioner เลยคือล้างแล้วแบบรู้สึกแบบเหมือนมีลื่นๆติดอยู่ เดี๋ยวผมขอล้างผมก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปสรุปกันว่า สีผมเนี่ยสรุปแล้วมันจะสำเร็จไหมโอเคไป ล้างผมเสร็จแล้ว มานั่งเป่าผม สีดูเป็นไง ดูน้ำตาลยังเอ้ยดูเทายัง
ยัง
จริงดิ ไม่เห็นเทาเลย
ใช่ไง
เหมือนย้ำสีเก่าอ่ะ
เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่ง ใช่ไหมงั้นเป่าต่อไป
ไม่เห็นเทาเลยทุกคน <laughs> ดูดำเลยไหมดูกลับมาดำเลยปะดูดิเหมือนกลับมาดำเลยนะอาจจะต้องแบบว่า สัก สระผมไปสัก 2-3 ครั้งให้มันแบบว่าเริ่มจางๆหน่อยจะเห็นเป็นสีเทานะจริงๆสีเนี้ยผมเคยใช้แล้วนะครับ เท่าที่จำได้ก็ต้องสัก สระผมสักครั้ง2ครั้งอะ แบบมันถึงจะแบบสีเทาเห็นชัดนะอันนี้มันจะเข้มๆหน่อยเหมือนย้อมกลับดำอะ <laughs> นะแต่จริงๆแล้ว เดี๋ยวพอสีหลุดนะครับไอสีผมที่ฟอกไว้แต่แรกอะมันก็จะออกมาเหมือนกันนะมันก็มีระยะเวลาของมันแหละครับแต่เท่าที่ผมจำได้นะคือไอสีตัวเนี้ย มันอยู่ได้นานมากถ้าดูเป็นไง สี ตามนี้เลยนะสำหรับตอนที่ทำใหม่ๆนะ แบบนี้เลยมีใช้ hair mask แล้วก็ใช้แชมพูสำหรับทำสีผมด้วยนะสีเข้มเลยเหมือนย้อมกับดำเลยอะ <laughs> โอเควันนี้ก็มาย้อมผมให้ดูกันนะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ดีเหมือนกันทั้งย้อมผมให้ดูแปลกใหม่แล้วสระผมทั้งที่ใส่เสื้ออยู่ สถานที่ก็แปลกบ้านคนอื่น <laughs> เอ้ยห้องคนอื่น แปลก <laughs> เดี๋ยว น่าจะเห็นในคลิปต่อๆไปแหละถ้าเกิดว่าระหว่างที่มันยังเทาอยู่แล้วได้ถ่ายคลิปนะครับโอเควันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปเพื่อนดูด้วยนะครับผมไลฟ์ลิงก์นะแปลกใจกับสีเหมือนกัน <laughs> มันกลับมาดำเลยอะแต่เดี๋ยวอาจจะต้องรอสักอาทิตย์หนึ่งนะครับมันอาจจะเทาเห็นชัดมากกว่านี้โอเควันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย